สิ่งที่ผู้ฝึกสอนพูดนะคะว่าเพิ่งจะเตรียมตัวกันได้2เดือนน่าจะสะท้อนปัญหาหลักของการแข่งขันครั้งนี้เลยนะคะปัญหาของฟุตซอลคนหูหนวกก็คือขาดความต่อเนื่องนั่นเองค่ะซึ่งนอกจากนั้นยังมีปัญหาเรื่องสำคัญอื่นๆที่จะส่งผลกระทบต่อการพัฒนานั่นก็คือการแยกตัวออกมาตั้งสมาคมใหม่โดยจำแนกตามความพิการแทนที่จะรวมกันอยู่ในสมาคมพิการแห่งประเทศไทยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในการบริหารงานภายในสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยซึ่งมีการแยกออกไปตั้งสมาคมของตัวเองตามความพิการค่ะไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาคนหูหนวกสมาคมพิการทางปัญญาหรือแม้แต่แขนขานะคะเป็นการจำแนกความพิการตามร่างกายไม่ได้จำแนกตามประเภทกีฬานะคะทั้งนี้ก็เพื่อลดภาระของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยซึ่งก่อนหน้านี้ต้องดูแลมากถึง18ชนิดกีฬาภายใต้งบประมาณที่น้อยมากค่ะ แต่การแยกสมาคมนั้นได้สร้างปัญหาใหญ่ตามมาด้วยนะคะโดยเฉพาะปัญหาของบุคลากรเช่นผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ประสานงานต่างประเทศซึ่งไม่มีความชำนาญและก็เกิดปัญหาหลายครั้งแล้วนั่นก็คือปัญหาในการส่งทีมแข่งขันต่างประเทศรวมถึงการจัดการแข่งขันรายการชิงแชมป์ประเทศไทยที่จัดได้ไม่ได้มาตรฐานค่ะ นายอนุสรณ์พิมพ์งาประธานชมรมฟุตบอลคนพิการไทยในฐานะรองประธานเทคนิคฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตซอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกนั้นบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เสียโอกาสมากที่สุดนะคะเช่นกีฬาคนหูหนวกชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวันนั้นไม่สามารถหางบประมาณได้ทันเวลาและทำให้ไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันหรือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกที่ตุรกีทางสมาคมก็ให้ทีมไทยมีเวลาเตรียมทีมแค่10วันทำให้ต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ในทุกๆครั้งที่จะมีการแข่งขันค่ะ
เรามีปัญหาเรื่องอุปสรรคนะครับเมื่อโครงสร้างองค์กรเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็คนที่มารับผิดชอบเนี่ยเราไม่ได้ตำหนิกันนะครับแต่ว่า เป็นเรื่องของความเข้าใจหรือไม่เข้าใจมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเป็นชมรมแล้วก็ไปอยู่ภายใต้สมาคมเนี่ย เมื่อบทบาทและหน้าที่ของเราถูกลดทอนไปเนี่ย ความตั้งใจในการทำงานหรือว่าความร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ย ก็ มีปัญหาบ้างนะครับเลยก็ทำให้โครงสร้างของการพัฒนานี้มันเปลี่ยนไป
นอกจากนี้คณะอนุสรณ์มองว่าในแต่ละปีนั้นทีมฟุตซอลและฟุตบอลคนหูหนวกไทยมีรายการแข่งขันหลักๆแค่ไม่กี่รายการนะคะเช่นกีฬาคนพิการแห่งชาติกีฬาคนพิการเยาวชนแห่งชาติและรายการชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วนักเตะส่วนใหญ่ก็ไม่มีโอกาสแสดงฝีมือต่อเนื่องและขาดการพัฒนานั่นเองค่ะ